สวัสดีปีกระตุย เมนูลับปีกระตุยก็ต้องเป็นน้องกระต่าย วันนี้เราจะทำแพนเค้กรูปน้องกระต่าย ส่วนที่บุกร้านเข้ามานี่คือตัวหมา ตัวหมาจะรับบทคุณลูกค้าในทุกๆคลิปของเรา ที่บอกว่าจะทำแพนเค้กกระต่ายบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยแล้วกันนะว่าสุดท้ายน้องตุย น้องกลับชาติไปเกิดเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ดูเอาเอง เราจะผสมแป้งแพนเค้กให้เนื้อเนียนๆเลย จากนั้นก็ตักใส่ถุงแล้วก็ตัดตูดถุงให้เป็นรูเล็กๆ แล้วก็วาดเป็นรูปอะไรก็ได้ที่เราอยากวาดวันนี้เป็นกระตุยกระตุยกระตุย น้องยังไม่สวยไม่เป็นไร เราจะใช้ช้อนเกลี่ยๆให้ผิวน้องเรียบ แล้วเราก็จะมาเก็บองค์ประกอบของกระต่าย โดยการเพิ่มหูนิดนึงแล้วก็เพิ่มแก้มนิดนึงให้น้องแบบว่ามันมีองค์ประกอบของความเป็นกระต่ายมากที่สุด แล้วก็เลเซอร์หน้าให้ผิวหน้าน้องเรียบเนียน เราจะเลเซอร์หน้าน้องด้วยไม้แหลมนี่แหละง่ายสุด ใส่ big eye สีเขียวเพราะหาสีอื่นไม่ได้ งัดดั้งด้วยเม็ดกระถินไปหนึ่งกุบเพิ่มความหวานจะได้รู้ว่าน้องเป็นเพศเมียด้วยดอกไม้สีชมพู เลเซอร์หน้าแล้วแต่อย่าเลเซอร์หนวด ปลูกหนวดด่วนเลยสีชมพู น้องหูหักพอหูหักแล้วเหมือนหัวโล้นเราจะยอมไม่ได้ ต้องเติมมงกุฎดอกไม้โดยด่วน แล้วก็เอาไปอวดคุณลูกค้า